อรุณสวัสดิ์ทุกท่านนะครับพบกันวันอังคารตั้งแต่ เก้าโมงถึงประมาณเที่ยงนะ ทุกคนที่เป็นชาวพุทธ ได้ยินพุทธพจน์กันมาว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม อันนี้ เกือบทุกคน ที่เป็นชาวพุทธแล้วศึกษา ทางทฤษฎีมาทาง ที่ได้ยินได้ฟังว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าไงนะ ก็คงจะได้ยินคำนี้มาสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมแต่จะรู้ซึ้งแค่ไหนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะว่าจะใช้เวลาทั้งหมดในชีวิตที่เป็นพุทธในชาติที่เป็นพุทธเนี่ยไปศึกษาแล้วก็เอาตัวเองเนี่ยเข้าไปประสบพบพานกับความจริงข้อนี้มากน้อยเพียงใดแตกต่างกันเพียงใด หลายคนมักจะเข้าใจว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม มีแต่ผู้ทรงอภิญญาเท่านั้น ที่จะเข้าใจได้ลึกซึ้ง ซึ่งก็จริงนะ ในแง่หนึ่ง บอกว่าที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนี้ไม่ใช่หมายเฉพาะแค่ว่า ทำทำไปเนี่ยทำดีทำชั่วเดี๋ยวนี้นะแล้วได้ผลลัพธ์ทันที ประเภทว่า ไปเตะใครป้าบหนึ่งนะแล้วจะต้องถูกเตะกลับทันที บางทีมันไม่ใช่แบบนั้นมันมันมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนลึกซึ้งแล้วก็มีเรื่องของคิวกรรมนะที่ทำให้เกิดความไม่น่าเชื่อว่ามันจะอะไรอะไรเนี่ยเป็นไปตามกรรม นะเพราะถ้าสังสารวัฏเขาวางพล็อตไว้ตื้นขนาดนั้นนะดีไซน์ไว้ตื้นขนาดนั้นเนี่ย ป่านนี้ทุกคนรู้ทันหมดแล้วก็คงจะเข้านิพพานกันไปหมดนะไม่เหลือสัตว์ในสังสารวัฏแม้สักหนึ่งเดียว แต่นี่มันมีความลึกลับซับซ้อนมันต้องรอบางทีเนี่ยนะข้ามชาติถึงจะเห็นว่าที่ทำทำไปทั้งชีวิตเนี่ยจะให้ผลอย่างไรนะหรืออย่างบางคนก็บอกว่าเออ มันก็เห็นอยู่นะนะพอ ตอนยังหนุ่มยังสาวหน้าตาดีๆหล่อๆสวยๆนะนะพูดจาหยาบคายโกหกมดเท็จปั้นน้ำเป็นตัว นะแล้วก็ ใส่ใคร ให้ร้ายใคร อยู่ตลอดเวลานะพอสิบปีผ่านไป จากที่เคยหล่อเคยสวยมันกลายเป็นหน้าหมองหน้าดำนะแล้วสูบหน้าซูบเหมือนกับกระดูกผีอะไรแบบเนี้ยนะก็มีให้เห็นเยอะ คือมันต้องเอ่อพูดง่ายๆว่าทำบาปจนกระทั่งชนะบุญเก่านะ ถึงขั้นที่เปลี่ยนโครงสร้างทางร่างกายนะและร่างกายเนี่ยเขาก็พิสูจน์แล้วว่าจริงๆมันเปลี่ยนกันได้แบบลึกลับนะมันไม่ใช่ว่าจะทรงอยู่แบบ มีออร่าผ่องใสอยู่ตลอดเวลามันขึ้นอยู่กับว่า พฤติกรรมภายใน อ่าเขาเรียกว่าเขาเขาเวลาที่เขาสำรวจออกมาเป็นหลักฐานก็คือพฤติกรรมของสมองเนี่ยนะมันเป็นไปในทางที่จะทำให้เกิดความสดใสหรือว่าหม่นหมองนะอันนี้ก็เป็นสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมชนิดหนึ่งเพียงแต่ว่ามัน ไม่แน่ คือไม่ไม่รู้สึกไม่รู้สึกว่าไอเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลกันเพราะบางคนนะทำบาปไปต้องต้องทำต่อเนื่องไป ยี่สิบสามสิบ ปีความหมองจึงปรากฏแบบนี้เนี่ยนะเพราะบาปใหม่เนี่ยกว่าจะชนะบุญเก่าได้บางคนเนี่ยมันนาน อ่าอันนี้ก็เลยเหมือนกับยังไม่ชัดเจนแต่ที่ชัดเจนจริงๆอย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสก็คือว่าอ่าใคร ทำชั่วไว้มากนะมันไปเห็นผลเอาตอนหลังจากตาย นะแล้วเกิดใหม่อันเนี้ยที่พอฟังแล้ว มันก็เชื่อยากอีกเพราะว่าคนเนี่ยมันมองไม่เห็นนะนะ ว่าที่ทำทำไป ชาติหน้ามันจะเป็นไงต่อเนี่ยนะมันก็เลยเหมือนกับไม่รู้จะเอา ความมั่นใจมาจากไหนเหมือนนักลงทุนนะถ้า จะคำนวณได้ ภายในปีสองปีว่าเดี๋ยวลงทุนไปสิบบาทได้คืนมาสองร้อยเนี่ยลงแน่นอน แต่ ในเรื่องการลงทุนข้ามภพข้ามชาติ มันไม่รู้ว่าตัวเองจะตายเมื่อไหร่ตายไปแล้วเนี่ยมันไม่มีตัวอย่าง ว่ากลับมาบอกอ่ะนะกลับมาบอกกันแบบ ครึกโครมนะว่าเออทำดีแล้วได้ดีจริงๆได้ผลอย่างนั้นอย่างนี้นะไอ้ประเภทที่ ตายแป๊บหนึ่งแล้วกลับมาบอกเนี่ย มันก็เป็นที่กังขาว่าฝันไปเองหรือเปล่านะสมองหยุดไปจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางบางทีนะขนาดมีการพิสูจน์ทางแพทย์นะว่าสมองเนี่ยจบการทำงานไปแล้วจริงๆ ก็ยังอุตส่าห์ เอ่อคือพอคนกลับมาเนี่ยฟื้นคืนกลับมานะก็ยังอุตส่าห์มีแพทย์สันนิษฐานว่าอันเนี้ยเป็นเพราะว่าเรายังศึกษาไปไม่ถึง สมองส่วนที่มันยังลึกลับอยู่คือพูดง่ายๆว่ายังรู้ไม่ทั่วถึงมากพอยังอาจจะมีบางส่วนที่มันยังทำงานอยู่คือก็พยายามอธิบายกันไปแบบที่บางทีเนี่ยเอาสีข้างเข้าถูก็ยอมนะเพราะ นี่แหละที่ ถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องง่าย สัตว์ในสังสารวัฏคงทำดีกัน ทั่วหน้าไม่มีใครทำชั่วเลยซึ่งมันผิดการธรรมชาติของสังสารวัฏเขานะที่ต้องหมุนไปด้วยแรงเหวี่ยงของแรงบุญแรงบาปที่มันคู่คี่กัน ไม่งั้นเนี่ยมันก็หมุนไปไม่ได้ นี่อันนั้นน่ะเป็นเรื่องแง่ของสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมแบบข้ามภพข้ามชาตินะซึ่งรู้ยาก แต่สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ในแบบที่ เรากำลังอยู่ในห้องวิปัสสนานุบาลกันอย่างนี้เนี่ยนะมันมี บางสิ่ง ที่ เราสามารถมองได้ว่า กรรมไม่ใช่แค่เรื่องของการคิดเอ่อการ การกระทำหรือว่าการพูดเท่านั้นนะมันมีวิธีคิดมันมีวิธีมอง นะซึ่งเป็นกรรมด้วยเหมือนกันที่เรียกว่ามโนกรรม อย่างบอก อ่าเนี่ยทำดีแล้ว เป็นคนดีแล้ว ให้ทานถือศีล ทำไมยังไม่พ้นทุกข์ ทำไมบางบางทีเนี่ยนะความคิดมันเล่นงานตัวเองได้ หรือว่ามีอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่คอยติดตามรังควานเรา นะ อันนี้ก็สงสัยกันไป แต่ถ้ามาอยู่ในห้องนี้แล้วปฏิบัติด้วยกันทุกวัน มันจะเห็นความจริงอย่างหนึ่ง คือถึงแม้ทำทานรักษาศีลแต่ถ้าหากว่าไม่เอา สติเข้ามาจ่อรู้อยู่กับกายอยู่กับใจ จนเห็นเป็นรูปเห็นเป็นนามได้ มันก็ไม่ถอนความยึดติด มันก็ไม่ถอนอุปาทาน เนี่ยสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมถ้าหากว่าเรามีกรรมในแบบที่ จะ ทำให้เกิดการเห็นทำให้เกิดสตินะรับรู้ขึ้นมาตรงตามจริงว่ากายใจนี้สักแต่เป็นรูปเป็นนาม มันก็ได้ แนวโน้มความพ้นทุกข์ นะกรรมของคนที่ปฏิบัติธรรม ไม่ใช่กรรมในแบบที่จะเอาดีเอาชั่ว เหมือนคนในโลก ที่ยังไม่เข้าใจ นี่แล้วอย่าง มโนกรรมหรือว่ามุมมองการตั้งมุมมองไว้ภายในที่จะเห็นกายใจเป็นอย่างไรก็ยังยังมีแบ่งแยกออกไปอีกนะ บางคน ก็ คิดเองเออเอง มองว่ากายนี้ใจนี้ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนด้วยความคิดแล้วก็นึกว่าพอแล้ว แค่ตั้งความคิดไว้บอกว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่ตัวฉันแล้วก็เอาไปบอกใครต่อใครนะบางทีพูดเสียงเย็นๆเอ่อกายไม่ใช่ของเราใจไม่ใช่ของเรานะพูดเหมือนกับว่าปล่อยวางได้แล้วแต่ เอาเข้าจริง พอเจอภาษากระทบมัน ยังเป็นคนธรรมดาบางทีร้ายกว่าคนธรรมดาอีก จนกระทั่งเป็นที่โจษจันกันว่า นักปฏิบัติธรรมชาวพุทธเนี่ย มันปากว่าตาขยิบกันหรือเปล่านะเพราะเจอกี่คนกี่คนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยพูดเหมือนกับว่าไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเราแต่จะเอาจะเอา แล้วเอาจากคนอื่นหนักกว่าคนทางโลกอีกนะคือ คนทางโลกบางทีเขาเอากันตรงๆซื่อๆนะบอกว่าเนี่ยฉันนี่แหละเลวแต่ว่าคนปฏิบัติธรรมบางคนเนี่ยคือเอาแบบแฝงๆแอบๆนะรักษาภาพเบื้องหน้าไว้ให้ดูดีแต่ว่า เบื้องหลังนะแอบฉกชิงแล้วก็ <laughs> ยิ่งกว่าพวกนักวิ่งราวไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเท่านะอันนี้ก็เป็นเรื่องมุมมองภายใน นะเห็นไหมคือบางทีเนี่ยมโนกรรมเนี่ยเป็นต้นเหตุของทุกสิ่งใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานอะไรอะไรไหลมาจาก ใจนี่แหละ ถ้าหากใจไม่ทำความเข้าใจไว้อย่างถูกต้องไม่ตั้งมุมมองไว้อย่างถูกทิศนะบางทีมันเหมือนกับว่าเออ พูดได้ราวกับว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมชั้นสูงหรือบางคนพูดได้ราวกับเป็นพระอรหันต์แต่เอาเข้าจริงนะฮะมันยังทิ้งอะไรไม่ได้สักอย่างหรือกระทั่งนะยึดหนักกว่าชาวบ้านก็ด้วย นี่ เอ่อ พอเรามองนะ ว่า แนวทาง มุมมองที่ตั้งไว้ในภายใน ที่บอกว่าจะเห็นกายยังไงจะเห็นใจยังไง อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นเรื่องที่พอสิ้นพระศาสดาแล้วนะมีการถกเถียงกันมีการตั้งหมู่เหล่านะ แม้แต่ของพวกเราก็คือจัดว่ามีอุบายวิธีนะที่เป็นเป็นทางเฉพาะ แต่ยังไงจะยังไงก็ตาม สรุปรวมลงแล้ว ถ้าหากว่ามุมมองภายใน เป็นไปตามที่ พระพุทธเจ้าท่าน ล็อกเป้าไว้ให้นะนั่นก็คือว่าถ้าปฏิบัติมาถูกถ้าปฏิบัติมาตรงเห็นกายเห็นใจโดยความเป็นรูปนามรูปนามนี้ก็คือโดยความเป็นขันธ์ห้าโดยความเป็นอายตนะหกหรือโดยความเป็นธาตุหกนะเห็นอย่างไรแล้วเกิดความรู้สึกว่าโมหะมันเบาบางลงเรื่อยๆ เกิดความรับรู้ขึ้นมาจากภายในว่าจิตของเรามีความตั้งมั่นรับรู้เป็นปกติมากขึ้นมากขึ้นว่ากายนี้ใจนี้มันไม่ใช่ของของเรามันไม่ใช่ตัวของเราถ้าเอาจริง แล้วเกิดมุมมองภายในชัดขึ้นชัดขึ้นอันเนี้ย นะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมก็คือเป็นไปตามมุมมองที่ตั้งไว้ถูกแล้วของแต่ละคนนะไม่ใช่ว่าบอกปฏิบัติธรรมแล้วจะ ได้ ดิบได้ดีได้พ้นทุกข์กันทุกคนเสมอไปนะแม้กระทั่งว่าคนที่ตั้งมุมมองไว้ถูกแล้วนะตรงแล้ว มีความต่อเนื่องมีความเอาจริงมากน้อยแค่ไหนไอ้นี่ก็ซอยย่อยออกไปอีกซึ่งถ้าหากว่านะเราได้ พบได้เจอ คนที่ขยันขันแข็งในห้อง หรือย้อนกลับมามองตัวเองเออเราขยันมากหรือขยันน้อยแค่ไหน เหล่านี้แหละ ที่กำลังเห็นกันจ่าๆโดยไม่ต้องไปเปิดตำราหรือไม่ต้องไปได้อภิญญาข้ามภพข้ามชาติมาก่อนนะ เราจะตระหนักกัน ในแต่ละวันที่ผ่านไปว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมก็คือสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามมุมมองที่เกิดขึ้นจากภายในเกิดจากความเข้าใจเกิดจากความรับรู้เกิดจากความรู้นะแล้วก็เกิดจากประสบการณ์ตรงหลายสิ่งหลายอย่างที่มัน ฟอร์มตัวขึ้นมา เป็นมุมมองทางใจของเราซึ่งมันอยู่ข้างในเป็นของปัจจตังเป็นของรู้ได้เฉพาะตนนี่แหละนี่แหละนะที่เป็นกรรมของเราที่กำลังทำอยู่ทุกวันนี้เป็นอาจินกรรมไหมเกิดขึ้นทุกวันไหมหรือว่าเป็นกรรมแบบกระปริบกระปรอยนะนานๆเกิดขึ้นที อันนี้รู้อยู่แก่ใจของเราแต่ละคนนะครับมาสวดมนต์กันครับ